ไม่รู้ว่า
ไอ้นัทเท่าไหร่
จับฉลากเนี่ย จะได้ฉลากที่มีคำว่าผัวอยู่หรือเปล่า หลับไม่ลงเลย และถ้าเกิดว่ามือดีจับได้ที่มีคำว่าผัวพรุ่งนี้เช้าเราก็ตายสิ เจ้าบอกไว้ว่าห้ามเปิดดู
มันหงุดหงิดในหัวใจครับ
ขอดูสักหน่อยแล้วกัน
เพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีคำว่าผัวอยู่ที่ตัวเองหรือเปล่า
อย่ามีเลยเราไม่ได้ทำจริงๆ
จึงถือวิสาสะจะเปิดฉลากดูแต่ก็ระแวงมองไปทางซ้าย มองไปทางขวา มองไปข้างหน้า มองไปข้างหลัง แล้วก็มองใต้เตียง
ดูทำไมนะใต้เตียง
แล้วเขาก็เปิดฉลากออกดู มีไหม
ไม่มี หลอดตายแล้วเราทีนี้ก็หลับสบายแล้วไม่กังวลแล้ว ให้มันได้แบบนี้สิ เราไม่ได้ทำ
เมื่อรู้ว่ามีคำว่าผัวจึงสบายใจมากขึ้น กำศึกมาเนิ่นนานครับง่วงนอนเหลือเกิน ปิดขี้เกียจ โอ้โห ง่วงนอนมากครับหาวหนึ่งที หาวยาวๆอีกหนึ่งที และเขาก็หลับไป แต่ในยามค่ำคืน ดึกดื่น ราตรี ตอนกลางคืน
โอ้โหมึงมาหมดเลย
มืดมิด
เอาแค่ดึกดื่นก็พอแล้ว
<laughs> มีเงาตะคุ่มตะคุ่มของชายคนหนึ่ง
ทาราหลับแน่ ไม่มีใครอยู่ใกล้เรานอกจากห้องของทารา ขอโทษนะเพื่อนนะ จำเป็นจริงๆเราต้องอยู่เพื่อลูกเพื่อเมียเรา เอาโชคมาให้ เอาไว้ไหนวะเนี่ยหุ้ย โอ้โห อยู่ในกระเป๋า
แต่ นั่งนอนทับเส้นตัวเอง โอ้นอนท่านี้เนี่ยมันเมื่อย
นี่ไม่หลับสักที
โอ้ยใครอย่ามาโดนนะเนี่ยใครอย่ามาโดนนะ กำลังชาโอ้ย ค่อยๆคลายครับ ขยับให้มันเข้าที่เข้าทาง แล้วหาวยาวๆอีกหนึ่งที
หลับยาก ห่าวหรืออ้วกเนี่ย
หยุดแล้ว หลับต่อ
ไอ้นี่นอน รู้สึกตัวง่ายเหลือเกินนะ นี่ <laughs> อันนี้ไม่มีคำว่าผัวอันนี้ผัวเต็มๆโชคดี เอาโชคลาภมาให้ อุ๊ยตายแล้ว เบาๆเบาๆเบาๆ รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บเบาๆนะพี่นะเดี๋ยวสอนรามตื่น
จักริน
ขอบคุณครับ
แต่ว่าทาราครับอดหลับอดนอน นอนอ้าปากเหนื่อยมากครับน้ำลายไหลโอ้
โอ้
แม่มันแอบ
ไอ้นี่แสดงว่าเหนื่อยจริง โชคดีนะพระราชบุตรเขยทูลาพุทธเจ้าค่ะ
เจริญสุข
อยู่ไม่ได้แล้วเฮ้ย
จักรินเมื่อเปลี่ยนฉลากแล้วก็ไป
เฮ้ย
แต่ว่าความรู้สึกนั้นเหมือนมีอะไรผิดแปลกไปเขาจึงสะดุ้งตื่นขึ้นมาอย่างสุดตัว ทาราครับ ตื่นขึ้นมากลางดึก หงุดหงิดงุนง่าน เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
เหมือนจะกังวลเกินไป กลัวตื่นสายเดี๋ยวไปเข้าเฝ้าเจ้าไม่ทันอีก ก็ต้องตาย ไป หายอดรักแล้วกัน แล้วเราไปเข้าเฝ้าเจ้าพร้อมกันเลย นอนไม่หลับแล้ว ไปดีกว่า
จะไปครับกระไดหัก
เฮ้ย บันไดหักได้ไงเนี่ย หรือว่าจะเป็นลางบอกเหตุ นี่โบราณเขาทักกันไว้นะถ้าบันไดหักเนี่ยมันไม่ดี นี่จะมีเรื่องอะไรหรือเปล่าเนี่ย
มันเลยไปอีกขั้นหนึ่งข้ามขั้นนั้นไป แต่อีกขั้นหนึ่งก็หัก
โหหักสองขั้นเลย ตายสองรอบแล้วมั้งเนี่ยเรา ไม่ได้แล้ว ขอดูฉลากอีกสักรอบหนึ่ง มันจะต้องไปเข้าเฝ้าเจ้าแล้วเนี่ย ใจไม่ดีเลยรู้จะมีเรื่องอะไร
เป็นเรื่องแล้วครับ มีคำว่าผัว
มาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย เฮ้ย มีกี่อันเนี่ย มีแค่อันเดียวด้วย แล้วมันงอกมาได้ยังไงเนี่ย ตายแล้วตาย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 แน่เลยเราทำไงดี ไปเปลี่ยนก่อนเอาตัวเองรอดไว้ก่อนยังพอมีเวลาอยู่อยู่ไม่ได้แล้วเรา
ระหว่างเดินทางกันไปนั่นเองงูเลื้อยมาจากพื้นกระโดดขึ้นแขนคอ
กัดคอ
ติดตามดูชีวิตของทาราต่อไปครับ ย้อนกลับมาถึง เจ้ายอดรักเน่คนนี้ เฮ้ย คือเน่ นึกขึ้นมาได้สลากอยู่ในมือของเราเราจะทำยังไงต่อไปถ้ามีคำว่าผัวเราตายแน่ๆเนาะต้องเปิดดูก่อน ไม่มีสบายใจ โอ้โหนี่ฮะ เจ้ายอดรักเป็นคนที่รักสะอาดมากครับก่อนจะหลับจะนอนทุกครั้งต้องปัดและลงไปนอนข้างล่าง จะปัดทำไมเนี่ย ในขณะที่เจ้ายอดรักครับ หลับสนิทอยู่นั้น อีกมุมหนึ่งครับเจ้าหนุ่มทารา เดินมา ในขณะที่งูก็คาคอมาด้วย โถพ่อคุณยังมีแรงเดินมาอีก
ถึงละ คือยอดนะ เปลี่ยนฉลากก่อน จะได้รอดตายเรา
เขามาทำไมครับที่ห้องของเจ้าทารา
เปิดประตูด้วยสิ
มีประตูด้วยเหรอ
ประตูปิดอยู่นั่นน่ะ
ลืมเปิดประตู ย้อนกลับมาใหม่ มีเปิดสองกระทงด้วย เข้ามาแล้ว
ยอดรัก ฉลากอยู่ไหน แลกกัน
นี่ แป้งมือสิ
ใจมากนะ รอดตายแล้วเรา
โดนงูกัดไปแล้วครับเจ้ายอดรัก
ไปแล้ว
ปิดประตูให้กูด้วย
โอ้โห
จะเข้าอยู่แล้วเนี่ย
ปิดไว้เดี๋ยวงูออก
ยังห่วงปิดประตู
เดี๋ยวงูออก ปิดไว้เดี๋ยวปิดประตู
โอ้ สองชั้นเลย ในขณะที่เจ้ายอดรักเขานอนอยู่เขาได้ฝันว่างูกัด แล้วตื่นมาความฝันเป็นจริงมีงูอยู่จริงๆด้วยเขาตัดสินใจ กินดีงูเข้าไปแล้วครับท่าน
ไม่แดกกูล็อกงูพันเนี้ย ฝันไม่ดีเลย งูก็เลยมากัดเราแต่เราไม่ตาย มันจะเป็นงู กระปะ ดูฉลากก่อน
เมื่อเขาเปิดสลากดู เป็นยังไง
หัวมันอยู่ไงวะเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวตายแน่
ไปแล้วฮะเจ้ายอดรักย้อนกลับมาถึง เจ้าเสรีครับคนนี้ไม่ธรรมดาซะด้วย อยู่คอนโดโอ้โหกดลิฟต์ยืนรอ
โอ้โหมี ถึงห้องพอดีครับ ปิด ปั๊บ อ๋อลิฟต์ มีผู้หญิงเข้ามาหนึ่งคน กดให้หน่อยค่ะ ติ๊กสุภาพบุรุษลูกผู้ชายต้องกดให้ อยู่กัน2 ต่อ 2ในลิฟต์ครับ
แล้วเขาก็ถามว่า
ว่า
ใส่เสือดาวไหมน่ะ
คนบ้าเลยชอบเสือดาว
เห็นไม่ได้เลยโอ้โห
อยู่กันสองคน2 ต่อ 2ไม่ได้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  คิดอะไรด้วยไม่ได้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  นี่ครับ ติ๊งดองติ๊งดองถึงห้องแล้ว bye bye ปั๊บ ไปแล้วครับชายเจ้าชู้เป็นอย่างนี้ตลอด ปุ๊บถึงห้องแล้วครับ นี่ กางมุ้งนอนในคอนโดแม่ คนเราเปิดมุ้งปั๊บปัก นี่ว้ายฉลากเฮ้อ ลืมฉลากได้ยังไง ถ้ามีเขาผัวต้องตายแน่เลยเปิดดูก่อนดีกว่าอยู่คนเดียวว้าวรอดและเขาก็นอนอย่างสบายใจมาแล้วครับ เจ้ายอดรัก กดลิฟต์ครับขึ้นห้องเจ้าเสรีต้องกดลิฟต์เพราะอยู่ชั้น20ติ๊งดองติ๊งดองมาแล้วครับกดปุ๊บ ลิฟต์ปั๊บ อยู่คนเดียว
โอ้
ก็โง่เป็นของธรรมดา
เฮ้ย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 
อยู่คนเดียวครับแล้วโอ้โหป้าบป้าบป้าบจะทำอะไรก็ได้ไม่น่าเกลียด มองกระจก
กระสอบกระจกทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ตัดสินใจเอาลูกกระตาออกมาเช็ด
โอ้ยสะอาดจริงๆ โอ้โห คนบ้าเลยเช็ดลูกตาตัวเองได้
โอ้
ติ๊งดองติ๊งดองถึงห้องของเจ้าเสรีพอดีครับลิฟต์เปิดแล้วหวังจะเข้าห้องเฮ้ยป้า ห้องล็อกทำไงดี ไม่ได้ เราต้องเข้าไปให้ได้เขาใช้กุญแจผี นิสัยเดิมครับเคยขายห้องเบอร์เสไปเอาหนังโป๊ เยอะซะด้วย
เฮ้ย
มาเลยครับเปิดมุ้งมองหาฉลาก โอ้โหมุ้งติดปั๊บ อยู่ไหน สะกิดเพื่อน
ฉลาก
ใช่ป่ะ
เฮ้ย ไปแล้วอยู่ไม่ได้ลิฟต์ไม่ลงแล้วลิฟต์ลงเลย20 ชั้นลงเลย20 ชั้น วิ่งลงมาใน20 ชั้นไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย สะดุ้งตื่นทันทีโอ้ใจคอไม่ดีเลย หรือว่า ฉลากหรือเปล่าฉลากที่เราทำไงดีเปิดฉลากดูครับ ฮ่าหัวงอกอยู่ไม่ได้นะครับอยู่ไม่ได้โอ้โห ลงไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วอยู่ไม่ได้ ย้อนกลับมาถึงคนสุดท้ายท้ายสุด ลิเกที่มีคุณภาพ ลิเกที่สกระปรกที่สุด ความโง่เจอเสี้ยนตามเข้าแล้ว ตึ๊บปะตึ๊กตึ๊บปะตึ๊กตึ๊กตึ๊กตึ๊บปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงตีเพลงอะไร
เขาเรียกว่าเพลงนอน
เขาอยู่เวทีนู้นนู่นไอ้บ้า
นี่ครับ ไข โอ้โหนี่ห้องเหลือโชห่วย ปิด ปั๊บ ปั๊บไม่ลงปึ๊บปึ๊บกระทืบลงไปปั๊บ เจ้าสายันครับจะเข้าที่นอนและนึกถึงฉลากทันที เฮ้
ไม่มีคำว่าผัว
รอด
ถ้าเกิดเราหลับไปปุ๊บเพื่อนเราเอามาเปลี่ยนทำไงอ่ะ เดี๋ยวหลับตากระต่ายแม่มเลยจะได้รอด
และเขาก็ตัดสินใจหลับตากระต่าย มาแล้วครับเจ้าเสรี หวังจะนำฉลากมาเปลี่ยนกับเจ้าสายันประตูไม่เปิดเปิดไม่ได้ต้องทำไงต้องงัดแล้วทีนี้ โอ้โหคึกคึกเอาแล้วครับ นี่ โอ้โห
โอ้ย
ระเบิดเวลาครับแม่ ฉลาดเหลือเกิน จุด โอ้โห นี่มันใช่ระเบิดอะไรเนี่ย เฮ้ย ตุย ระเบิดดังน่ารักเหลือเกิน งงสิครับมันหลับหรือยัง
เฮ้ยมาหลับยังวะเนี่ย
ไม่
มองเหี้ยอะไรเนี่ย
กูก็กลัวมึงตื่นอยู่เดมึงหลับเนี่ย
หลับแล้ว
กูไม่เชื่อ
ไม่เชื่อลองปลุกดิ
ไอ้เบล ไอ้เบล
น่ะกูยังไม่ตื่นเลย
เฮ้
เออ
โอ้โหขอเปลี่ยนฉลากทันทีมาแหงง่ายเหลือเกินอยู่ไม่ได้ไปแล้วครับโอ้โห เรียบร้อยเฮ้ยลูกตื่น
ฝันไม่ดีเลย ฝันว่าปอเต็กตึงพุทธไทยสวรรค์มาจอดหน้าบ้าน หรือจะโชคดีก็ไม่รู้ ผัวมาได้ไงเนี่ยไอ้ชา
โอ้โหผัวงอกอยู่ไม่ได้ไปแล้วครับ
ไม่ประตูกูระเบิด
เออเหอไปแล้ว
ย้อนกลับมาที่ห้องพักของเจ้าสักกลินครับ
สบายใจที่สุดคือเรา ฉลากอันนี้ไม่มีคำว่าผัวแล้วจะนอนหลับอย่างสบายใจมีเวลาเหลือหลายชั่วโมงหลับเอาแรงก่อนเดี๋ยวเช้าต้องรีบตื่นแต่เช้า ขอโทษนะตาลา ไม่อยากทำเลยจำเป็นต้องทำ
นี่ครับ
เอ้ย
ไอตัวต้นเรื่อง ของค่ำคืนอันแสนวายป่วงนี้ มาแล้วครับ และแล้ว ร่างของสัตว์นรกตัวหนึ่ง
คน
ร่างของผู้ชายคนหนึ่งมาในความมืดคือเจ้า สายัน
อุ้ย ตกใจหมดเลย อุ้ยเจ้าที่เจ้าทางมาเข้าฝันน่ะอุ้ยบอกไอ้สักกลินตื่นลูกตื่นลูกเฮียขึ้นบ้าน โอ้ยมีอะไรหรอก กินมากฝันมาก อันนี้อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม โอเคนอนต่อนอนต่อ มันขึ้นไม่ได้หรอกไอ้พวกเนี้ยตัวมันเตี้ย
หนีเมีย หนีเมีย หนีเมียไปเที่ยวกะลี ไอ้บิ๊กนิสัยไม่ดีติดโคโยตี้อยู่แถวลังสิต
เบลเบลอย่าเข้าป่าเบลอย่าเข้าป่า
ไปหาแม่มึงเหรอ
เบลอย่าเข้าป่าเชื่อพี่มากลับบ้าน
เล้าหรือจัด
นี่ครับ ความเป็นห่วงน้อง
เบลอย่าเข้าป่า
ฝันร้ายถึงน้อง
เดี๋ยวโดนกินอย่าเข้าไป
เป็นห่วงน้องน่าดูเลยครับ
ไอ้เหี้ย ทำลายทำลาย ไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้วร้อน
เปลี่ยนแล้วครับไปครับ
โอ้ย
เฮ้ย โอ้ โหผมอับไปยังไงเนี่ย
เช้าแล้ว
อยู่วะเนี่ยโอ้ยังอยู่ยังอยู่ เข้าเป้าเลย <laughs> เรียบร้อย
ไม่ไหวจังไรครับ มีความ
เอ๊ะ
มาถึงท้องพระโรง